เคยไหม ที่เจ้าเหมียวสุดที่รักของเราซนจนปวดหัว ปีนป่ายข้าวของ กระโดดขึ้นโต๊ะอาหาร หรือข่วนโซฟาตัวโปรดจนแทบจะร้องไห้ วันนี้เรามีเคล็ดลับเด็ด ๆ ที่จะช่วยให้คุณหยุดพฤติกรรมซนๆของแมวได้อยู่หมัด โดยการใช้เสียงลับที่ได้ผลจริง แถมฝึกง่ายมากๆเลยล่ะ รู้ไหมว่าแมวเป็นสัตว์ที่ไวต่อเสียงมากๆ โดยเฉพาะเสียงที่มีความถี่สูง ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ยิน แต่แมวได้ยินชัดเจนเลยล่ะ เคล็ดลับก็คือการใช้เสียง หรือเสียง สั้นๆ เมื่อแมวกำลังทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ เสียงเหล่านี้จะคล้ายกับเสียงขู่ของแมวตัวอื่น ทำให้แมวหยุดพฤติกรรมนั้นทันที เพราะมันจะรู้สึกว่ากำลังถูกเตือน ลองนึกภาพว่าเจ้าเหมียวกำลังจะกระโดดขึ้นไปบนเคาน์เตอร์ครัว คุณก็แค่ทำเสียง เบาๆ แต่ชัดเจน เจ้าเหมียวจะชะงัก และส่วนใหญ่มักจะเปลี่ยนใจไม่กระโดดขึ้นไป หรือถ้ากำลังข่วนโซฟาอยู่ ก็ทำเสียง พร้อมกับชี้ไปที่เสาข่วนแมวที่เตรียมไว้ให้ แล้วชมเชยเมื่อมันไปข่วนที่เสาแทน ข้อดีของการใช้เสียงลับเหล่านี้ก็คือ มันเป็นการฝึกที่อ่อนโยน ไม่ต้องตะโกนหรือทำร้ายร่างกายแมวเลย แถมยังได้ผลดี เพราะแมวจะเชื่อมโยงเสียงนั้นกับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และค่อยๆเรียนรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ที่สำคัญคือต้องสม่ำเสมอทำทุกครั้งที่เห็นแมวกำลังซน แล้วคุณจะสังเกตได้เลยว่า เจ้าเหมียวของคุณจะเริ่มสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากขึ้นเยอะเลยล่ะจำไว้ว่าการฝึกแมวต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจ ไม่มีอะไรได้ผลทันที แต่ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอ และใช้เสียงลับเหล่านี้ควบคู่ไปกับการให้รางวัลเมื่อแมวทำดี รับรองว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนแมวซนให้กลายเป็นแมวที่น่ารักน่าเอ็นดูได้อย่างแน่นอน ลองนำไปใช้กันดูนะคะ รับรองว่าชีวิตของคุณและเจ้าเหมียวจะมีความสุขขึ้นอีกเยอะเลย